สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ โอ้ ของโปรดนะคะ ของโปรด อันนี้เป็นน้องแหม่มนะคะ ซื้อมาให้ย่าพา เดี๋ยวป้าอรจะเอาไปล้างก่อน เตรียมหม้อไว้สิไปล้างแล้วพ่อแม่พี่น้อง ล้างให้ย่าพาก่อน ย่าพามากินได้หมากนี่ แพงนี่นี่พ่อแม่พี่น้อง จักบาทนี่แหม่ม ฮะ สองร้อยโอ้กล่องละสองร้อยว่าสัตว์ป้าด พลึกพลือได้กล่องละสองร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กล่องละสองร้อยบาทนะคะ แบบว่าแบ่งออกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ย ซื้อกล่องหนึ่งอันนี้แบ่งออกไปแล้ว ก็เอามาให้ย่าพานะคะ เนี่ยนะคะ เบิ่งรถพ่อพี่น้องโอ้ เตรียมไปล้างก่อนเด้อ ล้างให้ย่ากินแซ่บๆก่อน คันแม่นป้าออนกับบ่กล้าซื้อดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแพงโพด สองร้อยไหม ซื้อเนื้อหมูน้อยก็ได้โลหนึ่งสองร้อยโลละสองร้อยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้หันกินเป็นอาหารว่างเนาะ อืม เป็นของว่างของว่างอันย่าผ้าเด้อมื้อนี้เด้อน้องแหม่มซื้อมาให้ป้าออนก็เลยพ่อยได้กินน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลาบปากลาบปาก ล้างแล้วก็ใส่กล่องเลย เอาไปให้ย่านะคะ กิน ย่ากินไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้ ป้าออนก็จะขอกินกับย่าพาอยู่ สักพวงหนึ่ง นี่พ่อแม่พี่น้องป้าดเต็มเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาดูย่าพานะคะ คุณ เอฟ ซี ทำอะไรอยู่ หมากอย่างน้อคิดซื้อพันได้ออกอยู่ โพเจ้าคิดซื้อออกอยู่บ่ หมากอย่างนอบัดนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อขออนุญาตคิดก่อน หมากอินผาล่ำเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อ นี่นะคะ เอามาให้ปู่กินก่อน ปู่ก็นั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ นั่ง พักร้อนอยู่ตรงนี้ ส่วนย่าพาอยู่มุมนี้นะคะ คุณ เอฟ ซี ย่าพาอยู่ตรงนี้นะคะ
เฮ็ดเบ็ดยักเบ็ดไปคิดเบ็ดอืม
ทำเบ็ดอยู่ เฮ็ดเบ็ดอยู่พ่อแม่พี่น้อง เอา
หลังอาหารบ่ายพุ่นจ้ะ
คือว่าเปิดเบื้องซ่องลุงมันพ่นประแตนแน่นะโทรศัพท์นั่นว่างอยู่ตัก้นั่น
โอ ยถ้าสักห้า
เอา <laughs>
ก็ยัง
โทรศัพท์ห่างว่าจันบาดสิเว้า เบิ่งเด้อพุ่นน่ะเพิ่นเตรียมเบ็ดพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเตรียมเบ็ด
ก็บ่เป็นเนี่ย
เจ้าสิไปสิทธิ์ทางใดแม่
ที่ที่น้องสาวพุ่นล่ะ
ติดน้องสา
อืม
อ๋อสิไปสิทธิ์น้องสาอันสาลุงพลพุ่นบ่
อืม
โบย
สายไฟก็สิเบิดซั่นล่ะบ่ต้องมีป่า
มันมันไปเบิดละบ่อยู่ศาลลุงพลนั่น
จ้ะ อยู่สิเบิ่ง
บ่
ให้จะไปจะเกลือ
โอ้ คือเห็นมื้อนั้นซื้ออันอิหยังหัวอาหารปลาบ่เอาไปให้ละบ่
อันละก็จะไปให้ปลาหั่นละว่าไปให้
อ๋อเสียไปมื้อนี้บ่
ไปหมุนตัว
โอ้
อืม เอาไปเกลือให้มันตัวไหน
อืม
ไปลองสิเบิ่งมันจะมากินบ่
โอ้ บ่อืม เบิ่งเอาพ่อพี่น้องเอ้ยเตรียมเบ็ด
ปลาตัวหน่อยเนาะอืม
เบ็ดซิดผู้ใดบ่แม่น
ความยาก
บ่แม่นเบ็ดด้ามสั้นเด้เบ็ดด้ามยาวพุ่นน่ะประมาณสามเมตรได้ละมั้งนี่ เออเบ็ดซิดนี่
เด็ดขั้นเนาะ
อืมเบ็ดคัน ประมาณสามเมตรกว่าพุ่นละคันเบ็ดเพิ่นก็ได้อืม
ลองเบ็ดกันมันสิไป
อืม
เป็นอ่อน
อืม
มันสิมากินอันนี้
อืม
โอ้อันก็
น่ากินก็มีเยอะแยะอยู่อืม
เออไปหาชมวิวเนาะ
นัวโอ
มั้นหอด
จะไปหาชมวิวบ่โอ้จะบ่ฮู้บ่ลูกชายจะไปพูดแล้วเดินทางไปพูดแล้วเด้
เออ อ้าก็บ่ฮู้เนาะ
บ่
บ่ได้ไปนำเขาเจ้า
โอ้ โอ
ไปแล้วบ่
้ ไปแล้วเดินทางไปแล้ว อืม นี่นะคะยาพา
ไปใส่ก็
ไปสุรินทร์ ไปงานขาวดำเด้อ
บอกไปหลายคนอยู่เลย
ไปกระจิตเต็มคันรถนั่นละ เออ เพิ่นก็ให้ไปลงซื้ออยู่เมื่อวานนี่ผู้ใดสิไปก็ได้เออ
กะอ่อนคือบ่ไปลงล่ะ
บ่
ไปเที่ยว
ข่อยสิไปอยู่จำปาดงแต่ว่าข่อยยังทันได้ไปอยู่เออ
อืม
นี่แหละข่อยลงคลิปเจ้าเลยล่ะข่อยก็สิไปแล้วเออ
อืม
เออ มื้อนี้เจ้าสิไปซีดเบ็ดบ่ไปกับลูกสาวหลาเจ้าหั่นแหละเนาะ
เอ อสิไปกระโหลกสลาแหล้ว
เอ อมื้อนี้ลูกสาวหลาเพิ่นมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไม่ไปดอก มือเพิ่นเอาบุญให้ต้องไป
เออ เออ อืม เอ้าเจ้าอยากไปก็ไปน้ำข่อยก็ได้
บ่
เออ
ไปเนาะ เนาะว่าสิไปเกลือปลาก่อน
ไปค่ายไปค่ายขี้ข้าหมากไปไปกินมาอินพาลัมนั่นน่ะลูกสาวหลาซื้อมาให้น่ะ
เออ
อีโพแล้วนั่งกินบ่อยๆพุ่น อืม โอ้จะแม่นคองามเนาะอืมเก็บเมียนไว้จับเจียนั่นล่ะ ได้ยินอยู่บ่ เก็บเมียนไว้จับเจียเด้อโอ้ยลุงพลป้าแตนเห็นบังเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สิไปลองเบิ่ง
เบิ่งเด้อลุงพลป้าแตนเอ้ยข้อแม่เจ้าว่าจะแม่นงามหลายพุ่นน่ะ
อืม
ปาโทปะทางกะละมังแตกพุ่นน่ะ ปาโท เท่าใดก็ฮึป้าแตนว่าน่ะแม่
บาทหนึ่ง
เพิ่นซื้อเท่าใดก็ฮึเพิ่นซื้อนี่เพิ่น
สามหมื่น
สามหมื่นเท่าใดเพิ่นเว้า
จากก็ยินแต่ว่าสามหมื่นเนาะ
บ่ข่อยได้ยินเด้เพิ่นเว้าน่ะเออเพิ่นว่าสามหมื่นสามว่าซั่นนี่
เออ บ่
แม่นเพิ่นเว้ามาน้ำรถเนาะเออ
อืม
ฟังเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะทองเส้นบักใหญ่ โอ้ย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 ปีนี้ซ้ำนี่ปีหน้าสิซ้ำใดเนาะเนาะย่าพาเอ้ยจังใดก็ขอให้เจ้าสุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่น้ำลูกน้ำหลานพุ่นละเป็นร้อยๆปีพุ่นละเออ ร้อยปีนี่ก็
โอ้ย บ่ไปง่ายอ่ะ
เออเจ้าถาเบิ้งเจ้าถาเบิ้ง
เดี๋ยวนั้นมันก็ก่อนไปแล้วเนาะ
อ่า
เจ็ดสิบเอ็ดเหรอ
โอ้ฟังเด้อคุณ เอฟ ซี ย่าพาเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะคะปีนี้นะคะย่าก็ยังแข็งแรงนะคะ เจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะคะคุณ เอฟซี
แข็งแรงอยู่ตาหันจากมัว
ปู่พอง ปู่พองก็เจ็ดสิบเอ็ดเท่ากันนะคะ ปู่พองเกิดวันที่หนึ่งสิงหานะคะคุณ เอฟ ซี ส่วนคุณย่าพาเกิดเดือนอะไรย่าพา
พักบ่จือ
เอ้า
เฒ่าแล้ว
สร้างมาแต่บาทนี่ <laughs> บ่เจ้าบ่ฮู้บ่ว่าเจ้าเกิดเดือนใด
ออกเบิ่งอยู่บัดนี่แหละ เออ อืม
โอ้
อืม
ย่าพาบ่ฮู้เด้อพ่อพี่น้องว่าเจ้าของเกิดเดือนใดแต่บ่ฮู้ว่าเกิดพศเดียวกันกับปู่พองเด้อ
เออ
คนละเดือนเนาะค่ะเนาะ ปู่พองเกิดเดือนสิงหาเหมือนเหมือนกันกับลุงพลนะคะคุณ เอฟ ซี ปู่พองเกิดวันที่หนึ่งสิงหาพศสองพันเท่าใดก็ปู่พอง สองพันห้าร้อยเก้าห้าแม่นบ่แม่ เว้าถืออยู่บ่บู้นี่ฮู้แต่ว่าเก้าห้าเก้าห้าท้ายๆพ่อแม่พี่น้องพศเกิดของปู่พองเด้อ ป๊าดจะแม่นงามนะแม่เนาะโพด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 ปีหน้าซ้ำนี่เด้อแม่เด้อ ปีหน้ากว่านี้เด้อแม่เด้อเออลูกเว้าผิดขออภัยหลายๆปีหน้าแฮ่งสิได้ใหญ่กว่านี้ได้แม่ปีหน้านี่เออปีนี้เจ้าได้ซ้ำนี่ปีหน้าเจ้าสิได้ใหญ่กว่าเก่าอีกคุณแม่เออ
สาธุ
อืม เอาให้พรแน่ให้พรเพิ่นแน่ ให้พรนั่นลุงพลป้าแตนอีกแน่อืม
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ยังอยากฮู้อยู่ <laughs> จก
มัน มันบ่มีบัตร
จกบัตรประชาชนมาเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งสนะจกบัตรประชาชนมาเบิ่ง
บ่แม่น
หั่น ซ่วมสิบอก เอฟ ซี ว่าพ่อสอใดโอ้ยมือใด
โอ้ยให้พรจังใดล่ะเนาะก็ให้วิทย์ให้มุมให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้น
อ๋อ วันที่เท่าไหร่นะ อ๋อจำได้แต่เดือนพฤศจิกา
โรคพ้นภัยหั่นล่ะ
เอาเอาว้าวว้าวว้าวให้พรลูกเนี่ย
เสนียดจังไรก็ให้กลายเป็นดีเพิ่นว่า
นั่นฟังเอาเด้อ
เคาะ เคาะวันเคาะปี เออ ให้อยู่ดีไม่แห้ง
อ่ะ อ๋อ
อีหยังก็ขอให้ขอให้มันผ่าน
อ่าสาธุ
ไปตัว อืมเดี๋ยวนี้ก็กรรมหลายเวรหลายสู้ไปเพิ่นว่า
เออ
สู้สู้ทำดีต้องได้ดีเพิ่นว่า
นานฟังเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้าวสู้ๆเด้อลุงพลป้าแตนเอ้ย
อืม เออ ไม่ สู้จน
ย่าผ้าเป็นกำลังใจให้และก็ให้พรเจ้าทั้งสองคนน่ะเด้อเออเข้ามาฟังเข้ามาเบิ่งกันคลิปป้าออนนี่
คนแหละ อืม จังไดเนาะ
คลิปเดียว
กรรมมีก็ต้องใส่แหละเพิ่นว่า
จบ เนาะแม่เนาะ
จังน่ะก็วิทย์เลย
นานเนาะแม่เนาะอืมเอาสู้ไป
อืม อันใดก็บ่ห้าความดีเลยล่ะเพิ่นว่า
นาน
เบิ่งเขาเว้าเนาะเป็นตาหนาย <laughs> เออ
<laughs> ประมาณนี้นะคะทุกค
ให้เราอยู่ดีไม่แห้งบ่เป็นหยัง
น
เออ
มั่นใจเต็มร้อยบ่
เออเต็มร้อย
มัน สามสิบเอ็ด
อืม
ตุลานี่ไปแน่แม่นบ่
ไป
เนี่ยฟังเด้อค่ะคุณเอฟ
เออ
ซี นะคะ
ลูกไปใส่กับไปนำกันเนาะ
อ่านี่นะคะนะคะ
สุดท้าย
ประมาณนี้นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ
ปล่อยให้อะไรอืม
นี่นะคะสร้อยนะคะสวยงามมากนะคะ
อันใดก็บ่เฮา
สวยงามมากนี่นะ
เฮ็ดดีต้อง
นะคะ
ทำดีเพิ่นว่า
เป็นทองนะคะหนึ่งบาทนะคะป้าแตนบอกว่าสามหมื่นสามนะคะ คุณ เอฟ ซี ก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ บริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามานะคะ
โอ้ย
ช่วยนะคะ
หมดหมดหมด
ส่งเอ้ยสั่งของเยอะๆนะคะ คุณ เอฟ ซี สั่งของเยอะๆนะคะ จากผลิตภัณฑ์นะคะ บริษัทมนโอมโฮมซับนะคะลุงพลป้าแตนจะได้มีตังค์นะคะ จะได้มีเงินจะได้เฮงเฮงมันหมานเนาะจะได้ร่ำรวยเนาะค่ะเนาะสมคำสบประมาทของเขานะคะ คุณ เอฟ ซี ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะคำไหนที่ป้าอรพูดผิดก็กราบขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ